กัดอยู่ตรงหลังแนวผักบุ้งเนี่ยครับ
มีตัวว่า
มีครับลุง
ตัวใหญ่ไม่ได้ได้ตัวใหญ่ไหม
ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ
มันจะเท่าฝ่ามือเนี่ยตัวได้ท่าน
มันน่าจะมีใหญ่กว่านั้นด้วยครับ
มันโอ้โหใหญ่นี่
ข้างหน้านี่
หลงเดินไปได้อ่ะนี่ว่าลูกชายสบาย
มับเขาให้ ข้างหน้านี่
หลงเดินไปได้อ่ะนี่ว่าลูกชายสบาย
มับเขาให้
ตอนติดแล้วนะ
มานี่โอ้ตัวใหญ่ มานี่ ลุงเฉียอยู่ข้างหลัง <laughs> นี่ครับนะ
แต่ทำเนี่ยเยอะ เอาอวดไปทิ้งเอาอวดไปทิ้ง เอา อวดไปทิ้ง
<laughs> พี่บอกว่าอวนไปทิ้งครับต้องเหยียบปลอมเท่านั้นนะ
เลย
<laughs> ไอ้ตัวนี้ เหมือนกัดอยู่หลายทีครับอย่างเงี้ย
ตัวรุ่นเนี่ย
นี่นะ
เยอะรุ่นเนี่ยตัวอ้วนปีนะปลาเนี่ย
ตัวประมาณสักครึ่งโลครับกับ 7X ตัวเดิมครับ เต็มคำเลย ตอนจังหวะมันกัดนี่คือผมวัดเลยครับจังหวะแรกมันตามมากัดอยู่หลังเนี่ยครับ กัดแล้วก็ชากเลยผมคิดว่ามันไม่เอาละ มันยังรออยู่ครับนี่
เป็นเรากินง่ายกันเนาะ
เจน X ตัวเดิมครับ ไปลุยกันต่อแล้วนะ
คุณจะไป
<laughs>
ต้องย้ายไป
กองเชียร์